แกะสูตรคลื่นใต้น้ำ มิสเตอร์ D.I.Y แบรนด์มาเลโตเงียบทะลุหมื่นล้านครับ ช่วงหลังมานี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะต้องเคยสักครั้งที่จะไปช็อปหรือซื้อของใน มิสเตอร์ D.I.Y นะครับร้านนี้ที่น่าสนใจคือรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเงียบแทบไม่ได้ทำการโปรโมทไม่ได้ทำการตลาดอะไรเลยแต่พอผ่านมาสักพักหนึ่งเนี่ยตอนนี้พอไปดูยอดขายของเขาปรากฏว่าทะลุหมื่นล้านบาทไปเรียบร้อยแล้วแล้วพอเรามานั่งนึกกันดีๆเนี่ยตอนนี้ถ้าเราจะไปซื้อของจิปาถะอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ก่อนเราอาจจะนึกถึงไดโซมินิโซนะครับแต่ตอนนี้ มิสเตอร์ D.I.Y กลับกลายเป็นหนึ่งร้านที่ขึ้นมาในใจของหลายๆคนการที่แบรนด์แบรนด์หนึ่งจะสามารถเข้ามานั่งแท่นอยู่ในใจของผู้บริโภคได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับและตัวยอดขายของเขาเป็นข้อพิสูจน์ว่าเขาทำได้ดีเลยทีเดียววันนี้เราลองมาแกะสูตรครับว่าแบรนด์ที่ดังเงียบๆแต่ยอดขายไม่เงียบแบบนี้เขาทำได้ไงบ้างกับ The ตั้งหลักครับ เราจะมาแกะเรื่องกลยุทธ์ของเขาไปพร้อมกันทีละข้อนะครับกับข้อแรกครับคือกลยุทธ์ของราคาถูกเสมอ always low price ซึ่งเรื่องนี้เราจะสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับว่ามันถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกเวลามากๆก่อนหน้านี้เราจะได้ข่าวเรื่องกาแฟลักอินตีแชมป์ของ Starbucks หรือแบรนด์รองเท้าจีนนะครับที่สามารถเอาชนะไนกี้ได้หรืออีกหลายๆตลาดที่เข้ามาบุกในไทยเนี่ยหลายๆเจ้าที่โตเร็วมากๆใช้กลยุทธ์เรื่องของราคาเข้าสู้ทั้งนั้นเศรษฐกิจที่ไม่ดีแบบนี้คนก็จะมองของที่ต้องคุ้มค่าคุ้มราคามากขึ้นอยากจ่ายเท่าเดิมแต่ขอในของที่มันคุ้มหน่อยเถอะเรื่องราคาเลยกลายเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่แบรนด์จะต้องเอามาแข่งกันครับแล้วพอ มิสเตอร์ D.I.Y เขาเอาปัจจัยเรื่องนี้มาเล่นทำให้การเติบโตของเขาเนี่ยสามารถเป็นเรื่องที่เข้าไปนั่งแท่นในใจลูกค้าได้ไม่ยากเลยแต่คำถามสำคัญอยู่ตรงนี้ครับว่าแล้วเขาทำได้ยังไงที่ราคาถึงถูกกว่าคนอื่นแบบนี้ปัจจัยที่หนึ่งครับสาขาเยอะก็มีกำลังต่อรองมากคนที่มีการสั่งของซื้อจากซัพพลายเออร์เยอะๆเนี่ยย่อมได้ราคาที่ถูกกว่าครับแล้วก็มีเรื่องของ Economic of Scale เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเอง มิสเตอร์ D.I.Y นะครับไม่ได้มีสาขาแค่ในประเทศไทยนะครับสาขาแม่ของเขาอยู่มาเลแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาครอบคลุมไปถึง สิบสาม ประเทศทั้งฝั่งเอเชียแล้วก็ทางฝั่งยุโรปด้วยถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีอายุไม่ได้นานมากนะครับเพราะเขาเพิ่งก่อตั้งขึ้นมาในปี สองพันห้า ถ้านับมาถึงวันนี้ก็ประมาณ สิบเก้า ปีครับแต่ตอนนี้สาขาของเขามีถึง สี่พัน สาขาแล้วเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มีจำนวนสินค้านะครับกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการและสาขามีถึง เก้าร้อย สาขาครอบคลุมทุกจังหวัดของประเทศไทยครับและอีกหนึ่งเรื่องที่จะเป็นผลพลอยได้ตามมาจากสาขาที่มากในประเทศไทยเนี่ยนั่นคือเรื่องของโลจิสติกครับเพราะสาขาแม่ของเขาอยู่ที่มาเล แล้วเมืองไทยเนี่ยก็เป็นที่จุดผ่านครับ เพราะสินค้าส่วนใหญ่ของเขามาจากทางจีนนั่นเอง เวลาที่ส่งสินค้ามาขายในไทยเขาสามารถส่งต่อมาที่มาเลได้ด้วย ผมมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่แข็งแกร่งมากครับ เพราะในเมื่อเขาจะสู้ด้วยเรื่องราคาทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมีผลหมดทำให้ถูกลงได้นิดนึงก็ถือว่าถูกกว่า และการที่เขามีโลจิสติกเข้ามาช่วยแบบนี้ขายทั่วไทยยาวลงไปถึงมาเลถือว่าเป็นกลยุทธ์ในเรื่องของพื้นที่ที่เชื่อมไปทั้ง Economic of Scale และโลจิสติกที่น่าสนใจมากๆ ด้วยจุดนี้ทั้งหมดครับเลยทำให้เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องราคาของ มิสเตอร์ D.I.Y. เนี่ยทำได้ถูกมากๆนั่นเอง มาถึงกลยุทธ์ที่สองของเขาครับคือเรื่องของ position หรือจุดยืนที่เหมือนแต่ต่าง มิสเตอร์ D.I.Y. เนี่ยถ้าไปดูเนี่ยนะครับสินค้าของเขาเขาก็จะวางตัวเองว่าเป็นเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน ปรับปรุงบ้าน Home Improvement จุดนี้ถ้าเรามาดูเราก็คงจะนึกไปถึงเรื่องของคู่แข่งนะครับก็จะเป็น Home Pro ไทยวัสดุกลุ่มนั้นไปเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่เหมือนครับเพราะว่าในกลุ่มของ Home Pro หรือไทยวัสดุเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาขายสินค้าชิ้นใหญ่ สาขาของเขาแต่ละอันเนี่ยจะเป็นเหมือนห้างขึ้นมาห้างหนึ่งเลย ในขณะที่ มิสเตอร์ D.I.Y. เนี่ยจะเป็นแค่ร้านที่อยู่ในห้างอีกทีหนึ่งเป็นเหมือน store ที่ขนาดเล็กกว่าเยอะ แล้วก็มีสินค้าที่นอกเหนือจากนั้นด้วย มีทั้งสินค้าจิปาถะ มีทั้งเครื่องเขียน มีทั้งอุปกรณ์ออฟฟิศหรือแม้แต่ของใช้ในบ้าน เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงกลุ่มคู่แข่งของ มิสเตอร์ D.I.Y. เนี่ยนะครับผมอยากแบ่งเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มตกแต่งบ้านนะครับ เช่น Home Pro ไทยวัสดุหรือ Global House นะครับ และคู่แข่งกลุ่มที่สองครับก็คือกลุ่มที่ขายสินค้าจิปาถะ เช่น Daiso Miniso Moji Moji หรือแม้แต่ Muji ที่ออกจะพรีเมียมหน่อย แต่ทีนี้น่าสนใจครับคือมีกลุ่มที่สามซ่อนอยู่อีก นั่นคือถ้าเราไปดูนะครับ มิสเตอร์ D.I.Y. เนี่ยเขาจะมีการขายสินค้ากลุ่มเพื่อนธุรกิจอยู่ด้วย ก็คือเป็นการขายแบบส่งนั่นเอง และถ้าพูดถึงการขายส่งเราก็จะนึกถึงแมคโครครับทีนี้จุดที่เหมือนแต่ต่างคืออะไร ถ้าไปดูในแมคโครแมคโครเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องการขายสินค้าที่เกี่ยวกับอาหารเป็นของสดซะเยอะนะครับ สิ่งที่เขาไม่ได้เน้นคือในเรื่องของของใช้ในบ้านที่จะมี เอส เค ยู ที่น้อยกว่ามาก แต่ มิสเตอร์ D.I.Y. มาจับตรงนี้นั่นเอง จุดนี้เราเลยจะสังเกตได้ว่าแต่ละกลุ่มที่เขาเข้าไปเล่นเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีอยู่แล้ว แต่เขาหา niche หรือหากลุ่มเฉพาะ หากลุ่ม Blue in Red ตลาดที่ดูแล้วมีเจ้าตลาดยึดอยู่ เป็นทะเลแดงเดือด แต่มันมีพื้นที่สีฟ้าเล็กๆ ซ่อนอยู่ มิสเตอร์ D.I.Y. มาเจาะตรงนี้นั่นเองครับ พอมีคู่แข่งเยอะๆ แบบนี้เราลองมาเทียบกันดีกว่าครับว่า แล้วในมุมของยอดขายหรือกำไรกับคู่แข่งแต่ละกลุ่มเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมมีตารางข้อมูลมาให้ดูนะครับ ซึ่งจะเป็นข้อมูลของรายได้และกำไรในปี หกห้า กับปี หกหก นะครับ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มของสินค้าจิปาถะก่อนแล้วกัน อันแรก มิสเตอร์ D.I.Y. นะครับ เรามาดูรายได้กันไล่ลงมา มิสเตอร์ D.I.Y. Moji Moji Muji แล้วก็ Daiso แล้วก็มินิโซนะครับ ถ้ามาดูเนี่ยรายได้ของ มิสเตอร์ D.I.Y. ค่อนข้างจะทิ้งห่างคนอื่นเยอะพอสมควร เก้า พันแปดร้อย ล้าน หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันสองร้อย และถ้าเรามาดูในเรื่องของกำไรกันต่อเนี่ย มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็แน่นอนครับค่อนข้างจะแซงคนอื่นเพราะยอดขายที่สูงกว่าแต่มีสองเจ้าที่ติดลบครับคือไดโซกับมินิโซแล้วถ้าเรามาดูเปรียบเทียบปีต่อปีนะครับมาถึงปี หกหก เนี่ยทุกเจ้าจะมียอดขายที่สูงขึ้นครับยกเว้นมินิโซเจ้าเดียวครับที่มียอดขายลดลงแล้วส่วนในเรื่องของกำไรเนี่ยตัวนี้ไดโซกับมินิโซเนี่ยก่อนปีก่อนหน้า หกห้า เนี่ยเขาติดลบนะครับคือขาดทุนแต่พลิกกลับมาเป็นบวกได้ในขณะที่ของทางมูจิเนี่ยจากกำไรหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเนี่ยกำไรเขาลดลงเหลือเจ็ดสิบหกทั้งๆที่ยอดขายของเขาขึ้นนะครับจาก สองพัน ล้านมาเป็น สองพันหกร้อย ล้านจุดนี้น่าจะหมายถึงว่าทางมูจิเนี่ยมีการลงทุนในการทำโมเดลหรือการทำแคมเปญหรือการไปลงทุนอะไรเพิ่มจุดนี้น่าต้องมองในปีถัดไปครับเพราะเวลาลงทุนมักแสดงผลให้เห็นในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าแต่โดยรวมแล้วนั่นหมายถึงว่าในกลุ่มนี้เนี่ย มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ค่อนข้างจะมีตัวเลขที่ทิ้งห่างคนอื่นพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาเปรียบเทียบในมิติของสินค้าจิปาถะตรงๆผมว่าอาจจะไม่แฟร์กับเจ้าอื่นเท่าไหร่เพราะว่า มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เขาขายเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งบ้านด้วยอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีรายได้จากสินค้าหมวดหมู่อื่นเข้ามาเสริมตรงนี้ตัวเลขก็เลยทิ้งห่างพอสมควรถ้าอย่างนั้นเราลองมาเปรียบเทียบดูครับว่าแล้วถ้าเอาตัวเลขของเขาไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มตกแต่งบ้านที่มีแต่เจ้าใหญ่ๆจะเป็นยังไงบ้างตัวเลขจะเป็นของปี หกห้า กับ หกหก นะครับรูปแบบเดียวกันครับคือมียอดขายและกำไรเจ้าตลาดตอนนี้ที่มียอดขายสูงที่สุดนะครับคือ Home Pro ครับ Home Pro หกพัน ล้านนะครับไทยวัสดุกำไรค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเทียบกับเจ้าอื่น หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านครับ Global House สามพันสามร้อย ล้านในขณะที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เนี่ยกำไรอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ ล้านถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า Home Pro กำไรอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็เช่นเดียวกันเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ Global House ก็เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าเดียวที่กำไรไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ คือไทยวัสดุมาดูของปี หกหก ครับทุกเจ้าเนี่ยมียอดขายเติบโตขึ้นนะครับ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ทะลุ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านไปเลยส่วน Home Pro ขยับขึ้นครับ หกหมื่นสี่พัน มา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แต่ Global House ยอดตกนิดหน่อยนะครับจาก สามหมื่นห้าพัน มา สามหมื่นสองพัน ไทยวัสดุก็ขึ้นส่วนในเรื่องของกำไรคนที่กำไรน้อยลงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไทยวัสดุกับ Global House ครับ Home Pro กับ ดี ไอ วาย เนี่ยตัวเลขขึ้นทั้งยอดขายและกำไรแต่ในมุมของ Global House เนี่ยกลับลงทั้งคู่ยอดขายก็ตกนะครับส่วนกำไรก็ตกถ้าไปดูในกราฟนะครับจะเห็นว่าในกลุ่มนี้เนี่ยมีตัวเลขที่เป็นกราฟชี้ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแทบทุกเจ้าเลยนั่นหมายถึงว่าในกลุ่มอุตสาหกรรมตกแต่งบ้านเนี่ยเป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะครับเพราะในช่วงของโควิดก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วตัวเลขก็ยังคงเติบโตต่อเนื่องถ้าเราพอมานึกพฤติกรรมของพวกเราเองในช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดเราจะจำได้เลยตอนนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เรานิยมการตกแต่งบ้านมากอาจจะเพราะเราไปไหนไม่ได้ก็เลยทำให้บ้านน่าอยู่มากขึ้นหลังจากนั้นมาก็เลยเริ่มมีพฤติกรรมครับแต่ก่อนคนไทยเนี่ยจะมีการจ้างช่างในการตกแต่งบ้านเป็นหลักส่วนการทำเองจะไม่ค่อยมีไม่เหมือนทางฝั่งยุโรปหรือทางฝั่งตะวันตกนะครับจะมีการทำเองค่อนข้างเยอะครับแต่ตอนนี้ทำให้เห็นว่าพฤติกรรมของคนไทยเริ่มเปลี่ยนไป ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็จะเริ่มงานช่างเองเป็นและซ่อมเล็กๆน้อยๆเริ่มทำเป็นแล้วจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับและที่สำคัญก็คือสะท้อนให้เห็นในการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้นั่นเองส่วนในกลุ่มของขายส่งเนี่ยแน่นอน มิสเตอร์ D.I.Y. ยังคงตามแมคโครอยู่เยอะนะครับแต่แน่นอนว่าเป็นกลุ่มสินค้าที่น่าจะเอามาเทียบกันโดยตรงไม่ได้เพราะเป็นการขายส่งเหมือนกันแต่คนละกลุ่มสินค้าทางแมคโครเน้นเรื่องอาหารส่วนเรื่องของของใช้ในบ้านอุปกรณ์ต่างๆตอนนี้ มิสเตอร์ D.I.Y. มาตีที่น่าสนใจก็คือในอนาคตเนี่ยคนที่โฟกัสสินค้าเฉพาะอย่างเนี่ยจะเป็นคนที่นั่งในใจลูกค้าครับนั่นหมายถึงของใช้ในบ้านหรือสิ่งต่างๆเนี่ยคนจะหันไปซื้อทาง มิสเตอร์ D.I.Y. มากขึ้นแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของสดหรือกลุ่มอาหารขายส่งเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีใครเข้าไปตีแมคโครได้ง่ายๆอยู่แล้วเคสนี้ก็จะเป็นการดูครับว่ากลุ่มที่โดน มิสเตอร์ D.I.Y. แย่งไปแมคโครจะดึงกลับมาหรือเปล่าและกลยุทธ์ที่สามครับคือเรื่องของการใช้ Own Media คือการทำสื่อของตัวเองเราอาจจะคุ้นชินนะครับเวลาที่ทำธุรกิจเนี่ยไปจ้าง influ ไปยิงโฆษณาไปออกป้ายบิลบอร์ดไปใช้สื่อของคนอื่นการที่เราไปใช้สื่อคนอื่นหมายถึงเราต้องจ่ายเงินเพื่อแลกมาแต่เคสของ มิสเตอร์ D.I.Y. ที่เราพูดไว้ตอนต้นคลิปก็คือที่เราบอกว่าเอ๊ะรู้สึกว่าทำไมเขาค่อนข้างเงียบไม่ค่อยมีทำกิจกรรมทางการตลาดเลยเลยจริงๆเขามีนะครับเขามีการทำการจับรางวัลทั้งรางวัลเล็กรางวัลใหญ่มีการทำคอนเทนต์อะไรอยู่บนเพจของเขาเยอะเรื่อยๆเลยมีการโพสต์ทุกวันซึ่งในเคสของ Facebook เนี่ยนะครับถ้าเราไปดู Facebook ของ มิสเตอร์ D.I.Y. เนี่ยเขามีผู้ติดตามอยู่ถึง หกจุดเก้า ล้านผู้ติดตามถือว่าสูงมากนะครับเพจที่ทำเป็นคอนเทนต์โดยเฉพาะบางเพจยังผู้ติดตามไม่เท่าเขาเลยเพจผมช่องผมยังไม่เท่าเขาเลยในเคสนี้เนี่ยมุมของ มิสเตอร์ D.I.Y. ถ้าไปเทียบกับคู่แข่งนะครับลองมาไล่กันในกลุ่มสินค้าจิปาถะเนี่ยคนที่ใกล้เคียงที่สุดจะเป็นมินิโซครับมีถึง สี่จุดเจ็ด ล้านในขณะที่โมจิโมจิมีอยู่ที่ ห้าแสน คนไดโซ สี่แสนแปดหมื่น แล้วถ้าเป็นในกลุ่มของตกแต่งบ้านนะครับโฮมโปรมีรองมาเป็นอันดับสองครับคือ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนและไทยวัสดุ หนึ่งจุดสาม ล้านคนถือว่าใกล้เคียงกันซึ่งถ้าดูถึงจุดนี้จะเห็นเลยนะครับว่าทางฝั่งของ มิสเตอร์ D.I.Y. มีผู้ติดตามสูงที่สุดไม่ว่าจะเทียบในกลุ่ม industry ไหนแล้วคนที่สองที่ติดตามมาก็ทิ้งห่างพอสมควรจุดนี้แสดงให้เห็นว่าการที่เขาทำกิจกรรมต่างๆทำ Marketing Activity ต่างๆเนี่ยเขามีการใช้สื่อของตัวเองเป็นหลักครับคอนเทนต์ต่างๆไม่ได้มีการลงทุนสูงผมมองว่างบในการทำ Marketing ของ มิสเตอร์ D.I.Y. เนี่ยน่าจะไม่สูงมากนะครับส่งผลให้งบประมาณต่ำต้นทุนต่ำก็เลยทำให้ขายของได้ถูกลงไปอีกและกลยุทธ์ข้อที่สี่ครับที่จะเป็นข้อที่จะทำให้ มิสเตอร์ D.I.Y. เติบโตหลังจากนี้ได้อีกมหาศาลคือ มิสเตอร์ D.I.Y. Brand ก็คือเป็น House Brand หรือ Private Label ที่เขาทำแบรนด์ของตัวเองออกมาขายนั่นเองเราจะคุ้นนะครับใน ห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือในร้านสะดวกซื้อหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็จะมีการที่ขายของของคนอื่นก่อน แล้วสินค้าไหนขายดีเขาก็จะเริ่มทำแบรนด์ของตัวเองออกมาขายบ้าง เคสนี้ไม่ใช่เป็นโมเดลที่มีแค่ในเมืองไทยนะครับ เป็นโมเดลที่มีทั่วโลก คนที่เขาทำแพลตฟอร์ม หรือทำตลาดหรือทำที่ขายของเนี่ยเขาจะมีข้อมูลมหาศาลครับเขาจะรู้ว่าสินค้าตัวไหนสเปคไหนราคาไหนของแบรนด์ไหนขายดี เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ถือว่าเป็นทองคำสิ่งนี้ก็เอามาทำแบรนด์ของตัวเองขายซะ แล้วตอนนี้ถ้าไปดู มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็เริ่มมีการเอาแบรนด์ตัวเองออกมาขายแล้วด้วย แต่ยังมีจำนวนน้อยมากถ้าเทียบกับ เอส เค ยู ทั้งหมด นั่นหมายถึงหลังจากนี้ถ้าเขาทยอยทำแบรนด์ของตัวเองออกมาขาย เขาน่าจะมีสินค้าที่สามารถยึดตลาดได้ และทำยอดขายการเติบโตให้กับบริษัทได้อีกมหาศาลครับ เรามาสรุปกันครับกับ สี่ กลยุทธ์ของ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ครับ ข้อแรกครับ ราคาถูกเสมอ always low price ครับ ข้อ สอง ครับ position ที่เหมือนแต่แตกต่างกับคู่แข่ง เหมือนจะเปิดประตูชนกับทุกเจ้า แต่จริงๆ ไม่ได้ชนตรงๆสักเจ้า ข้อ สาม ครับ การตลาดแบบ own media คือใช้สื่อตัวเองประหยัดงบ แล้วก็ทำให้ขายของได้ถูกลง และข้อ สี่ ครับ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย Brand แบรนด์ของตัวเองที่ทำขึ้นมาให้ต่อยอดได้อีกมหาศาล รวม สี่ กลยุทธ์นี้นะครับ หวังว่าจะเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้ หลาย ๆ อย่างผมเชื่อว่าแม้แต่ธุรกิจเล็ก ๆ หรือ เอส เอ็ม อี หรือคนที่ทำร้านน่าจะมีหลายข้อเอาไปใช้ได้ ขอให้ทุกท่านได้ไอเดียดี ๆ เอาไปทำต่อกันนะครับ แล้วก็ถ้ามีไอเดียว่ามีกลยุทธ์อันไหน หรือมีร้านไหนที่อยากให้ผมลองวิเคราะห์ ลองคอมเมนต์ทิ้งเป็นไอเดียได้นะครับ เดี๋ยวจะลองเอามาดูแล้วก็ไปหาข้อมูลมาทำคลิปให้ฟังกันครับ และถ้าชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับธุรกิจการตลาดหรือ branding อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตาม The ตั้งหลักครับ